ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับข้อความที่เตือนถึง 7 พฤติกรรมเรียกสิว เช่น ล้างหน้าไม่สะอาด บีบสิว ดื่มน้ำไม่เพียงพอ
หืม ชัวร์เหรอ
ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับแพทย์ผิวหนังครับ 7 พฤติกรรมเรียกสิวที่เขาแชร์นี้จริงไหมครับ
มีทั้งจริงและไม่จริงครับ
ที่เขาบอกว่าการล้างหน้าไม่สะอาดโดยเฉพาะสาวๆที่แต่งหน้าแต่ไม่ยอมใช้เมคอัพรีมูเวอร์ล้างหน้า ใช้แต่โฟมล้างหน้าธรรมดา
ก็เป็นส่วนที่เป็นจริงครับ เพราะว่าเครื่องสำอางสามารถจะไปทำให้เกิดการอุดตันรองพื้นบางชนิดทำให้เกิดสิวอุดตันขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ล้างออกสบู่ธรรมดาไม่สามารถจะล้างได้เพราะการใช้เมคอัพรีมูเวลก็เป็นตัวที่ช่วย
ควรเลิกบีบสิว เพราะนอกจากจะทำให้เกิดรอยดำรอยแดง รักษายาก อาจจะทำให้สิวเห่อเต็มหน้าจากแบคทีเรียที่อยู่บนมือมาสัมผัสหน้า
อันนี้มีส่วนที่จริงที่ว่าตอนที่เราไปกดสิวบีบสิวบ่อยๆเนี่ยมันทำให้เกิดเป็นรอยดำได้ง่ายทำให้เกิดโอกาสเป็นแผลเป็นได้ง่ายและถ้ามือเราไม่สะอาดสามารถทำให้เกิดติดเชื้อตรงบริเวณที่เราไปบีบสิวได้แต่คงไม่ได้เป็นต้นเหตุที่ทำให้สิวกระจายไปทั่วหน้า
ใครไม่ชอบดื่มน้ำหรือดื่มน้ำน้อยๆต่อวัน ระวังผิวหน้าแห้ง แล้วยังทำให้เกิดสิวตามมา
การที่เราไม่ดื่มน้ำเนี่ยหรือดื่มน้ำไม่เพียงพอผิวก็จะแห้งจะไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เกิดสิว
ของทอดอาหารฟาสต์ฟู้ดนอกจากทำให้อ้วนแล้ว น้ำมันเยอะทำให้เกิดความมันบนใบหน้า สิ่งที่ตามมาคือสิว
อาหารที่เราทานเข้าไปเป็นไขมันคนละอย่างกับที่สร้างในต่อมน้ำมันที่บนใบหน้าในการที่เรากินอาหารมันๆไม่ได้ทำให้หน้าเรามันมากขึ้นนะครับอันที่2เนี่ยจากข้อมูลทางการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเราทราบว่ามีอาหาร2ประเภทที่อาจจะสัมพันธ์กับการเกิดสิวก็คืออาหารที่มีรสหวานจัดที่เรียกว่า glycemic food พวกนมที่พร่องมันเนยเท่านั้นที่มีการศึกษาพบว่าสัมพันธ์กับการเกิดสิวได้ส่วนอาหารอื่นๆไม่เกี่ยว
หากร่างกายไม่ได้พักผ่อน สิวจะขึ้นเยอะ หน้าก็โทรมพังหนักมาก
แน่นอนครับการพักผ่อนไม่เพียงพอก็ทำให้ผิวหน้าดูโทรมและมีเกิดสิวเห่อขึ้นได้
เชื้อแบคทีเรียบนผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน คือสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว
คงไม่จริงครับเพราะว่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนที่นอนอะไรก็ตามเป็นคนละกลุ่มกับที่ทำให้เกิดสิวนะครับงั้นการที่ที่นอนสกปรกอะไรก็ตามไม่น่าเป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เกิดสิวขึ้น
ใครที่ชอบจับหน้าโดยที่ยังไม่ล้างมือขอให้หยุดทำ เพราะจะทำให้เกิดสิวอักเสบและสิวต่างๆมากมายตามมา
ก็มีส่วนจริงครับเพราะว่าการที่เราไปจับหน้าเช็ดหน้าบ่อยๆเนี่ยไปถูบ่อยๆเนี่ยก็ทำให้เกิดการอักเสบของรูขุมขนนั่นทำให้เกิดสิวได้นะครับแต่ว่าเชื้อที่จากมือเราที่ทำให้เกิดสิวอักเสบได้เนี่ยมันพบได้น้อยเพราะเชื้อที่ทำให้เกิดสิวมันคนละตัวกันแต่การที่เราไปถูบ่อยๆจับบ่อยๆพวกนี้มีส่วนที่ทำให้สิวมันเป็นมากขึ้นได้
และนี่คือคำแนะนำในการป้องกันสิวจากแพทย์ผิวหนัง
การป้องกันไม่ให้เกิดสิวก็อันที่หนึ่งก็คือการดูแลผิวหน้าให้สะอาดพอสมควรแต่ว่าก็ต้องใช้สบู่หรือตัวคลีนเซอร์ที่ไม่รุนแรงเกินไประวังเรื่องการใช้เครื่องสำอางเครื่องสำอางบางอย่างไปสามารถจะทำให้เกิดสิวอุดตันได้หลีกเลี่ยงการที่ไปจับไปถูหน้าอย่างที่ในจากข้อมูลที่แชร์กันมาเพราะนั่นก็มีส่วนเพราะการที่เราไปแกะไปถูบ่อยๆก็ทำให้เกิดสิวอักเสบขึ้นมาได้
ดังนั้นสรุปแล้วข้อความที่เขาแชร์เตือน 7 พฤติกรรมเรียกสิวนี่เป็นยังไงครับ
บทความนี้มีทั้งส่วนที่จริงและไม่จริงแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นจริงแชร์ต่อได้
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์